สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้ผัดผักรวมนะคะ ทุกคนผัดผักรวมน้ำมันหอยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เจียวกระเทียมกับพริกเท่านั้นนะคะ แต่เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดู พอ กระเทียมหอมแล้วเราก็ ใส่กระหล่ำดอกลงไปค่ะทุกคน กระหล่ำดอกตามด้วย เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะคะ ลงไปผัดพร้อมกันเลยค่ะทุกคน เป็นเมนูบ้านๆนะคะ แบบ ทำง่ายๆนะคะ ผัดผักรวมน้ำมันหอย พอน้ำแห้งเราก็เติมน้ำสุกไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ผักสุก แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ น้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆแบบบ้านๆ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่หมูนะคะทุกคน เป็นผัดผักรวมน้ำมันหอยค่ะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ พอสุกเราก็ใส่หอมสดลงไปนะคะทุกคน หอมสดขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ เราก็นำมาตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้เมนูผัดผักรวมแสนอร่อยค่ะทุกคน เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching my friend.